อันนี้ยังนี่
ยำน้ำตก
ยำตกไง
น้ำตกว่ะอ๋อไปโอ้น่ากินเนาะ
แต่ซื้อที่เจ้ากินมื้อวัดมื้อนั้นนั่นบ่
เออ
แมน
เออนี่ล่ะอันนี้
โอ้แน่นอนเว้ย แซ่บเด้ มันเป็นสูตรเฉพาะคนเด้ แม่นวะ
แมนแมน
สูตรไปสูตรมัน ทำช้าๆไหมเนาะทำเร็วหลาย ใส่ยางน้ำนี่ ไออยู่ซอยอย่างไรเนาะ อันนี้ซอย23บ่
เก้า
19
เก้า
19เส้นเด้ออโซมีน้อง อื
ก็บ่น้ำหลาย
เนี่ย เราไม่ได้ใส่เส้นในผมบ่
ใส่
โอ้
เฮ็ดน้ำไว้ก่อน
กำลังคงเลงคงเลงนะครับ เนาะ
กำลังโคเล
เออ เขามีงานอะไรอ่ะ
อันเล็กมันบ่
แมน นี่ก็ได้ย้ายก็ได้ เอายังไม่ทันอ๋อวันไหนที่หยุดเมื่อวานนี่บ่
หยุดวันจันทร์
หยุดวันจันทร์วันนี้วันอะไรอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องปรุงก็อร่อย แม่นบ่